เน้นๆ เน้นๆ สวัสดีครับ ปี้น้องอาทุกท่าน มาแล้วครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วนครับผม มาเลย มาเลย วันนี้นำเสนอเมนูลาบควาย ลาบควาย ลาบเหนียว ลาบเหนียวครับ มีเครื่องในเหีย แล้วก็ผักทั่วไปครับ หลายอย่าง หลายอย่างวันนี้ เหมาะ ก่อนอื่นนี่เอานี่ก่อนนะ ใส่ความขมเข้าไปก่อน แบบ เฮ้ย เด้อ เอาแบบขมๆ ถ้ามันขมอร่อยครับ ไป เหยาะ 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 กำแรก กำแรก ลาบควายเหนียวครับ เด้อ หันแล้วก็ลืมน้ำลายอึกโล <laughs> ไปครับ ไป ลองเอาเหรอ ซื้อมาครับ นี่ซื้อมา มันเนี่ยคนเดียวเด้อ เอาอีไปเลยบ่ อ๋อ กำแรกไป ขมอ่อมหล่อมเหมาะขนาด มาครับ มาเด้อ โดนกำใหญ่ๆ กำละ เหมาะ เหมาะครับ กำแรกไป จวบ กำสอง <laughs> นี่อดเครื่องในก่อน อดเครื่องใน เดี๋ยว เน้นๆ เน้นๆ ไป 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 เหมาะแต๊ครับ ขมน้อยๆ นี่นะ โอ้ เต็มกาเต็มมือ <laughs> เหมาะแต๊ๆ ครับ ไป เหยาะ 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 ลาบเหนียว ลาบเหนียว เด้อ แต่เครื่องในมันสุกนะครับ ซื้อมาให้พอ นี่ ห่อด้วยตับนะเนี่ย เหมาะแต๊ๆ ครับ ไป จ้ะ นี่ เอากำละ เต็มๆ เข้าปากไปกับมันได้ ขอกำ ขอกำ ขอเน้นๆ กำ ลาบเหนียวไปเลย เริ่มได้กินมื้อนะครับ ไป นะ อ่ะ เดี๋ยว อย่างนี้ น้ำหัวเด้อ โอดดื่มแล้วมันซิ่งรัว มา แต่ละกำนี่ใหญ่ๆ เลยนะ ปะเนาะ ขอกำครับนี่ ขอกำเน้นๆ กำเด้อ หมดคนเดียวจะหมดละ <laughs> เครื่องใน โอ้ โอนได้อ่ะ เนี่ย หอมสักหน่อย ขมสะใจดีครับ กำใหญ่ๆ กำ กำ ต่อ ผ่อถ้วยขอจ๊อนเนาะ ปึ๊บ โต้ สะใจ๋ขนาดครับวันนี้ ลาบควายเหนียว ไป ไป อันมีหยังละ ขอตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ วันนี้นะ ลาบควายเหนียวครับ เดี๋ยวเจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าเนาะ ผ่อจะเมนูหยังครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกำครับ เดี๋ยวปะกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้เต้าอี้ก่อน ไป จัดก๋านเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ